พุทธเจ้าบอกว่า กุลบุตรผู้ใดเนี่ยยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ผู้ไม่มีศีลให้มีศีลสัมปทา ผู้ไม่มีจาคะให้มีจาคะสัมปทา ผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญา นั่นน่ะสุดยอดของลูก นี่คือหน้าที่โยมที่โยมจะต้องทำ พุทธเจ้าบอกถึงแม้เธอจะแบกมารดาบิดาด้วยบ่าทั้งสองข้าง ป้อนข้าวป้อนน้ำท่านตลอดร้อยปีท่านอุจจาระปัสสาวะลดตัว ตลอดหนึ่งร้อยปีก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการทดแทนบุญคุณได้หมด นะ แต่ถ้าผู้ใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธานะโยมคิดถูกแล้วที่พยายามเพียรพยายามชักชวนมา ไม่มีศีลให้มีศีลไม่มีจาคะให้มีจาคะไม่มีปัญญาให้มีปัญญานั่นนะถือว่าทดแทนบุญคุณกันจบ นะอ่าสุดยอดเลยอันนั้น มีมารดาบิดาจะได้เป็นอริยบุคคล นะเพราะฉะนั้นโยมเพียรต่อไป เพียรต่อไปเรื่อยๆโยมต้องดูตัวเองสิ ถ้าโยมฉลาดในวาระจิตของตนโยมจะฉลาดในวาระจิตของคนอื่นเหมือนกัน นะเพราะนั้นโยมต้องฉลาดในจิตของตัวเองว่าเอ๊ะตัวเองมีศรัทธามาที่นี่เพราะอะไร เหตุผลใดค่อยๆดึงแม่มา ค่อยๆศึกษาคำพระศาสดานะ เอาคำพระศาสดาไปพูดไปบอกอย่าเอาความเห็นตัวเองซึ่งเป็นลูกไปบอกพ่อแม่พ่อแม่ไม่ฟังหรอก นะ พูดคำพระศาสดา นะ สิ่งที่แนะนำพ่อแม่ไปไม่ใช่คำของหนูนะแม่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เห็นไหมอ่าแม่ก็จะเริ่มฟังและตัวเราต้องดีด้วย ตัวเราต้องทำตัวเป็นตัวอย่างใช่ไหม พ่อแม่ก็จะเกิดศรัทธาในเราก็จะเริ่มฟังคำเรานะแล้วเราเอาคำพระพุทธเจ้าไปให้ นะจากนั้นก็มาฟังธรรมมาศึกษามาปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยๆมาเองดีเอง นะ